แป๊บหนึ่ง งานก็ยังไม่แล้วจะล้างอ่าง ให้แล้วเสร็จ เจ้าเหมียวบัดดี้ ก็ร้องแมวแมว หิวแล้วหิวแล้ว อาหารก็อยู่บ้าน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้นึกได้ โอ้ก็เอาอาหาร เอาอาหารเจ้า นก เฮงเฮงพารวยนี่เราให้มันเนี่ยโอ้ใช่ใช่ ว้าวสติมาปัญญาเกิดเอากินนี่ก่อนลูก กินนี่แก้ขัดไปก่อนเฮ้ย นี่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  เนี่ย นี่นี่นี่โอ้นี่เขากินได้เหมือนกันนี่ นี่ ถ้าบัดดี้มาเอ้ยเฮงเฮงพารวยมาก็กินนั่นลูก ผลไม้ก็ยังมี กล้วยก็ยังมี มะม่วง แก้วมังกรก็มี นี่ข้าขอไปให้ บัดดี้มันก่อนมันหิว โอ้มันห้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแต่เช้าแล้วข้ายังไม่ได้มีเวลาไป ข้าเมาล้างอ่างล้าง บ่อนี่ เนี่ยบ่อ จะล้างอ่างล้างเป็นบ่อบัว เออพัฒนา ให้รับกับโซนนี้ ที่เพิ่นพัฒนาได้สวยงามนี่ ให้ทัศนียภาพ สวยงาม Amazing Amazing เอาลูกอ่ะ อ่ะ มามาลูกมา อ่ะข้าให้กินอ่ะ ขอหน่อยเด้อ ขอใบนี่หน่อยเด้ออ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่าเอาเลย เลยโอ้เพียบ กินเลยเออเพิ่งนึกได้ เอาเลยลูกกินเลย อ่าลอยได้เหมือนกันกินกินกินข้าวเฝ้าให้ เพิ่งนึกได้ว่าโอ้อาหารเจ้า อ่าเฮงเฮงเจ้าพารวยกินกินกินข้าวเฝ้าให้ อ่ะไม่ต้องมาขอบคุณกินก่อน กินเจ้าให้อิ่มก่อน คอยมาโน้มกายเพื่อขอบคุณ กินลูกข้าดูแลให้ ไม่ต้องกลัวอยู่กับข้า หางานข้าล้างอ่าง จะซื้อบัว บัวมรกตมาเลี้ยงนะครับ โอ้บัวมรกตกล้าเป็นปันก่อนนะ เออเดี๋ยวเอามาเลี้ยง ให้รับกับ โซนนี้ ที่เพิ่นพัฒนาได้สวยงามนี่ โอเคครับ ต่อไปก็ได้เอา รถมาจอดไว้ในร่มในเงานี่ แล้วก็ภาคบ่าย พัฒนาโซนนี้ให้คุณป้าคุณลุง ให้เจ้าปิชาได้เดินออกได้ โอ้ไปขวางทางมันไว้อย่างนี้นี่ โดนโดนไปเข้าฝันแน่นะนี่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยิ่งวันที่หนึ่งนี่หวยออก เนี่ยต้องพัฒนาก่อน บอกเลยว่าขืนไม่พัฒนามันไปเข้าฝัน บอกหวยแน่ๆเลย ชาเอ้ยพ่อเอาขอหวยเลย อ่ะ เนี่ยเพิ่นตืดทางของเองเต็มไปหมดเนี่ย เดี๋ยวใครเพี้ยวให้ ให้ดูแลให้ คุณลุงคุณป้าก็ได้ โอเคถวายทานไว้แล้วเด้อ สรงน้ำพระธาตุเจตนาแสดงเจตจำนงไว้ละขอให้ไปรับเอาผลกินผลทาน โอเคครับ รับเอาผลกินผลทานเด้อคุณลุงคุณป้า อ่ะโอเค ลูกกลับบ้านละ พักยกก่อน พักยกพักยก มวยมีเป็นยกเป็นยกนะ ชกรวดเดียวไปได้นะ เพิ่งมวยมันยังเข้าน้ำนะมียกสี่ยกห้านะ นี่มันยกหกปลายแล้วนะนี่ หมดแรงข้าวต้มแล้วนะ เดี๋ยวไปเติมพลังก่อน